สิบสีุ่ทส่วนมหาสมัยสูตรเอวามีสุตังเอกรังสมยังพระควาสเกสุวิหารติกับปีและวัตถุศิมิงมหาวันนมหาตาพี่ขุสังเคนะสักทิงปัจจามติหิพีขุสติหิสเพเห็นว่าอรหันติหินทัศน์หิจ้าโลกทาตุหิเทวตายุคุยนะจันนิปติตาหุนติภควันตังทัศนียะพิขุังฆจจะอตโคจุดจตุนังสุทาวาจะกายิกานังเทวนังเอตตาทัโมสิอยยังโขพระควาสเกสุวิหารติ กบีเลวัตุสมิงมหาวเนีมหาตาพิขุสังเขนัสติงปัจจมติหิพิขุสติหิสเปหิวะอรหันติหิทัสหิจรูกะทัตตุหิเทวตาเยปุยนะสันิปติตังหุนติภะควันตังทัสนิยาพิขุสังฆาจยานุนะมยัมปีเยนะภะควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตาวะภะควัโตสันติเกปจิกาตคาถาปเสนยามติอตุโคตาเทวตาเสยทาปินามะภระวาบริโศชมิชิตังวาผางปาษาระยะ ปสษาริตังวาปาหังสมิเชยะอวะไม่ว่าสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุรโตปตุรหังสุอัตโกตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอตังสุเอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภัสสิมหาสมยโยปวานนสมิเทวกยาสมคตาอาคตาตมหาอิมังธรรมสมยังขกิตายะวะอปะปราชิตะสังคติ อัตโกอัปาราเทวตาภระโตสันติกีมังคตังอภาสิตัตระโคปิกวุสมาทักนังสุจิตตังอัตโนออชุกรมกังสุสารติวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักันติปันติตาติอัตโกอัปาราเทวตาภระโตสันติกีมังคตังอภาสิเชตวะกีรังจิตวะปิริคังอินทะกีรังอหันจามะมีชาจิตะจะรันติสุทาวิมาราจะโขมาตาสุทันตาสุสุนะคาติ อาตโกอปาราเทวตาพระกตุตตสันติเกอิมังคตังอาปาสิกเฉตยีเกจิอุทังสารนังคาตาเศนะเตขมิสันติอป,ปยายปุหมิงปะหายะมรุสังเตหังเทวกยังปุริรสันติติอัตโคภควาภิกขอุอมันติสิยูปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาอิหิม,มุติาาตถาคตังทสัสสนยียะภิกขุสังฆาจ,จะเยปิเตภิกขเวี อหิสุงอติตะมัทานังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมพิภควันตานังอิตะปรมยวะเทวตาสนิปติตาอหิสุงสียยทัปิไมหังอิตารหิเยปิเตภิกเวภวิสันตินาขตะมัทานังอรหันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิตะปรมยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติสียยทัปิไมหังอิตารหิอจิกิสามีภิกเวเทวกายานัง นามนิอิตายสามิพิกเวเทวไกนังนามันิเทศิสสามิพิกเวเทวากานางังนามนันิตังสนาตาสาตุกังมนสิกรถาภาสิสามิติภาสิสามิติเอวันพันเตติโคเตพิกุภะคะวตูปัญจสูงสูงภะคะวเอิตัทวาาจรสิโลกะมนุกัสามิย,ยถาปุมาตาธาสิตายสิตาคิริขภรังปะหินตาตาสามหิตา ุูถูสีหาวัสสสีราโรมหังสาวุสัมพุโนโอธาตมะนาสาสุทาวิปัสสนามนาเวลาพิญโยปจจสเตยตวะวันอินกบิลัทเวตุอันติยิสธาสาวิกิสสะเนรตเทวกยาภิกตาตีวิชนะถาภิกเตจะอัตตะปมุกรุงสุตวะพุทธศาสาสานังตสัมปตุระหุยานังอมนุสสนะทศานังอภิกีสตัสมัทคุงสหัสสังอัฏฐสตาริงสตังเอกีสหัสานังอมนุสสนะมัทธสง อภิเกนันตะมัตถขุงทิสาสภาพุทธาอหงตันจัสรังอภิญญาว่าวาคิตวานาจักุมาตะโตอมันติเยสธาสาวกิสัสนิรติเทวกยาอภิกันตาตีวิชนะถภิกขุยูหังกิตายิสัมมิคิดเรหิอนุปุพุโสสตักสหัสสาวยาขาภุมมากัปิละวัตวาอิติมันตัวชืติมันตัวนั่งมันตัวเยสสัสนโมตมนาภิกขมงภิกขังสมิตงวังจะสหัสสาหิมาวตายะขานันตวานิโนอิติมันตัวชืติมันตัวนั่งมันตัวเยสสัสนุ โมทัมนาภิกขมุงภิกขนังสมิเตวุังสตากิรตติสหัสายะขานานาตวานิโนอิทิมนตุจิติมตัววันนั้วันโตัวยะสสินโมทัมนาภิกขมุงภิกขนังสมิเตวุังอิตตเตโสระสัสหัสายะขานานาตวานิโนอิทิมนตุจิติมตัววันนัวันตยะสสินโมทัมนาภิกขมุงภิกขนังสมิเตวุังเวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวานิโนอิทิมตุจิติมตัววันนั้วันโตยะสสินโมทัมนาภิกขมุงภิกขนังสมิเตวุัง กุมภิรุราชคัคโกเวปุลลัสนิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยกขันธงปยิอุปัสสติกุมภิรุราชคัคโกโสภคัสสมิติมุติงปุริมัจัติสังราชาทัตตะระโธปัสสาสติกัมพัฒนังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตปิตัสสะภูอินทนามามาภลาอิทิมันโตชิติมันโตวันนัมโตยะสัชินุโมธรรมนานพิกกมุขพิโกนังสมิติมุติงทักกินันจัติสังราชาวิรุหุตปัสสาสติกุมพันฒนังอธิปติมหาราชายสสสสิโ ปุตตปิตตสัพพะเวอินทรามามาตปะลาอิติมันโวชิติมันโตนะมันโตยะสัสนโมธาบนาภิกขมงภิคขนังสมิตติภนกขังปชิมาจัตทิสังราชาวิโรปโขปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชเจ้ัสสิโสปุตตปิตตสัพพะเวอินทรามามาตภะลาอิติมันโวชิติมันโตนะมันโตยะสัสนโมธาบนาภิกขมงภิคขนังสมิติภิกขอุตตรจัตทิสังราชากูเวโรตปัสสะสติยาขานังอธิปติมหาราชเจ้ัสสิโส บุตปิตาสาวโพอินทรามาภาภะาอิทิมนโตเชติมนโตอนาวิโตยะสสินโอมทัมนาภิกขมงพุทขนังสมิเตขนังปุริมทิสังทัตตารถโถทักขีเนนาวโรนโกปชิเมนาวโรปโกโกวโรอุตรังทิสังจะตารตีมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธลมนาอัตังสุวันิกะปิเลตวีทิสังมายาวิโนทสาอาคูวันจานิกาสตามายาคุติทุวิเกทุวิตุจวิตุโตสหจันทโนกามัสเสโตจักกินุคันทุนิคันทุจัก ปนทูปมัจยุจะเทวสุตโตจะมาตริจิตะเซโนจะคันทโณโรราชาชานโนสโพอาคูปัญจสิโคเตเจวะติมพร,รูสิริยว,วัชสา,าเอิติจัเจยจราชานโคนคันทภารสหราชพิโมทมนาภิกมมงภิกขังสมิติโิกังอัตคูนาขษสานานคาเวสาลาสาหาตัญชากากัมภะราสตราอาคูปายคาสาหายาติพิยมุนาทตาราจะอาคูนาคายายสเซโนเอราวโนมหานาโคสสภคัสัมิติโิกัง เยนคาราชชสหัสสารันติทิปาทิชาปคิวิสุทธจักรโหเวหายาสาเตวณัชปตาจิตราสุปนาอิติเตชะนามอภัยันตานาคาราชาณมาสิสุปนาโตเขมมะมกสีพุทโธสันหาหิวาจาหิปุปปะวะหยันตานาคาสุปนาสารณัมังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวัสดีติอิทิมันตุยะสาสีโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวิคสา เวปจิติสุจิติจะปะหาระโทนมุจีสหสตัญจะผลิปุตนานสเพเวโรจะนามกาสันหิตวะพลิงเสนางราหุพระทัามุปาขะมงสมโยธานิพระทันเตพิโุนังเมิติงวะนังอปจจเทวาพระทวิจติโชวโยตถาขะมงวโรนาวโรนาเทวาโสมจจะยะสัสสหเมตตากรุณากายิกาอคูเตวาวิยะสสิน ทัศเตทะากายาสเพนนานตวนิโนอิทิมตุเชื่อมตัวน้อมตัวยะสิสนโมทมนาพิกรรมพิกนังสมิติคนังเวนทุจเทวาสหริจเตวะสมะจเตวะเยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามโคปรเกตาสุเรียสุปนิสาเทวาสุริยมาโคปรเกตาหนักตานิปรเกตวาอาคูมันทาวาลาหกางวัสนังวัศวูสีโทสโกปะคะปรินทโททัศเตทะากายาสเพนนานตวนิโน อิ s ิปิโสภะคะวาอะนัตตายัสสะสิโมะมมาภิกขมุงพิกขะังสัมเมติโวนะอะทะโคสหะพุทวาชระมคิสิกขาริวะอริตกะจารชะจะอุมมาภูภะติภาสีโนวรณาชาธัมมจะอะจุตตจะอนิจจกะสุยะรุจราอโคอโควาสวะีสโนทสติทกายะเปนะนะตวะโนอิิมนโติตมนโตนะมนโตยสสสินมาภิกขมุงิกขังสัมติโนวะนัง สมณามหาสมนามาามนุษสามมนุษสุตมากิทาปัจจุสิกาอาคอโคูโนปจุสิกาอัตโคหารุโยเทวาเยจะโลหิตตวาสิโนปรคามหาปรคอโคูเทวายะสสิโนทัศีเตทัชกายะสเพนานัตวะนิโนอิติมันโตชิติมันโตวนาวันโตยะสสิโนโมธมนาภิกลมุนภิโกนังสมิเตมานาสุกากรุมหารุณาอโคเวค้านาศสหะโอทาตะคายหาปามุขะอโคเทวาวิจักขณา ฐามตาหารคจามิสการจะยะสัจิโนท่านยังอาคาปิชุโนโยทิสาอภิวสติท่สิติททาคขยัสเพนานันตวริโนอิติมันโตชิติมันโตวนะอนโตยะสัจิโนมุธามนาภิกมุภิกขุนังสมิเตวังเขมิยาตุสิตายามากันทักาจะยะสัจิโนลัมพิตกาลามัสสิธาชุตินามาจะารสวานิมานะรติโนอาคูอัทโขปะรนิมิตาท่สิเต ทศทกายาสเพนานาตวะทิโนอิทิมนโตุชิตธิมนโตุวณัตมนโตุเยสสิโนมุธธรรมนาภิกขโมพขคนังสมิติตคนังสัตติเทวานิกายาสเพนานาตวะนิโนนามันวะเยนะอคันจุงเยจันเยสัิถาสหปวุทธชาติเมกะลังโอคาตินนานาสวังทักเขโมคะตารังนาคังจันทวะสิตาติตังสุพรมาปรมโตจะอุตตาอิทธิมโตุสหะจะนังกุมารโอติโสจะโสปค้าสมิติตคนัง จะสพระมานโอกานังมหาปรมาธิติตติอุปปโนจติมนโตพิจฉมากายโยยสสิโธทเสทอิสระอาโคปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัจโตอาคาหริโตปรวาริโตเตจัสสภอภิกันเตสินทิเทวีสัพพมาเกมาราเสนอภิกมิปจักขณสามัทยเอทัคคพันธทะรักเณพันธโมทูสมันตปรวาริวจะจินังอิติตถมหาเสโนกเสนอปสยิปานินาตลมห สรังกตานาวะเพร,ะว,ะ,ระวังยถาปวสกกมิโครนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุท,ะท,ะทาวติสังกุตออสยงวงศสตัญจะสพังอภิญญาวะวกะิตวานาจากักมาตตุอมันติยสตาสาวกีสนเสนเตมาราเสนในอภิกัณตาตีวิชนะถาพิคูเตจัตจตปะมะกรุงสุตวะพุทธาสาสานาังวิตาราเคหิหปกามงในสังลงมงปีอิสเนยุงสเพวิชิตสังฆามาพยาติตายส,าสาัสสินโมสถิสหพุทธิหิสาวกาติเชนีสุตติ สิบห้า,ามงคลจักวันใหญ่สิริทิติมต,ติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาโคนาปริมิตะบุญญาทิการัตสสะพันตะรายนิวารณะสมัสสะภคโตปาราโตสมาสัมพุทธะทวติงสมหาปุริสัลคณานุภาเวนะอัศีตยานุเพยัญชนะนุภาณะอัตุตะระสตะมังคะลานุภาเวนะอัชนพัน นะรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัศปารมิตานุภาเวนะทัศอุปปารมิตานุภาเวนะทัศปรมัตปารมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยียธรรมานุภาเวนะจตุสาจตุปราสีติก สหัสสะธรรมคันธานุภาวนะนวโลกุตตระธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกะมักขังมักคานุภาเวนะอัฏฐสมาปติญาณุภาเวนะชะละพิญญาณุภาเวนะจตุสัจญาณานุภาเวนะทัสสะลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสภะปริตตานุภาเวนะ อะตะนัตยะสารนานุภาวนะตุยหังสภะโรคะโสกุปทวะทุกขโทมะนัสุปายาสาวิณสันตุสภะอันตรายาปิวิณสันตุสภะสังคปะตุยหังสมิจฉันตุทีขายุตตาตุยหังโหตุสตะวัสชะชีเวนะสมังคิโกโหโตุสัพพทาอากาสัพพะตะวะนะภูมิคังคามหาสมุทารักากาเทวตาสถาตุมเหออนุรักขันตุ พ่อตุสภาพมังคลังรักกันตุสภาพเทวตาสภาพพุทธตาน้องภาวเวนัสตานเซติวันดุเต โูตุสัพพมังคลังรักขันตุสศพเทวตาสัพพธรรมานุภาวนะสถานสุติโพวันตุติผู้ตุพพมังคลังรักขันตุสศพเทวตาสัพพสังฆานุภาวนะสถานสุติโพวันตุตินักขัตยยาคับพุตนาปปะพะคะนิวารนาปริตาสานุภาเวนะหันตวตีสังอุบเวนักขัตยยาคับพุตนาปปะพะคะนิวารนาปริตาสานุภาเวนะหันตวตีสังอุบเวนักขัตยยาคับพุตนาปปะพะคะนิวารนาปริตาสานุภาเวนะหันตวตีสังอุบเทวีศุภพเทรตคาถา อตีตังนาณะวาคเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ค้นคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ค้นมองหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะตีตัมไปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอาราไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธรรมังตถะตถาวิปัสสติอสังเฮรังอสังโกปังตังวิทามะนุพารูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คอนแคลนในทำน,นั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญทำนั้นหนึงน่งหนึ่งให้ปรุงปุงเถิดอเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามารณงสเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละครับแล้วจะรู้ความตายในวันพุง่งณหิโนโสงังฆารันเตนะมหาเสเนนะมจุนาเพราะว่าความปัจเพียนกับมัจ,จุราชผู้มีเนษใหญ่นั้นยมม่อมไม่มีมมแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมาตันทิตังเวพเทกรัตโตติ จันตตอาจิกาเตมุนิติพระมมนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีกุติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เก็ดคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้ว่าผู้มีระรีนหนึ่งจเจริญรุปก,กันชนี้แลสิบเจ็ดอภินหะปัจจะ เวขะปะทะชราธรรมมิชรังอนติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพนความแก่ไปไม่ได้พยาธรรมมิพยาทิงอนาคติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมิมรณะรรนอนติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพนความตายเป็นไม่ได้สัพเพหิมเมปเยหิมนาปเหินาภนา,าวุวินาภาวเรจาจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พระพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมสัตว์กรรมหิกรรมทายาทายากรรมายุนี กรรมะพันธุกรรมะปฏิสรารณาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเดินเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยงังกรรมังกอริสามิกัลยานังวาปาปาังวาตัสท,ทายาธาภวิสามิเราจักทากรรมอนใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาทคือว่าจะต้องรับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอภิอภินหังปัจะเวคิตตัพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิญ